ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนกลับมาพ้อกันนะครับ คลิปแรกนะของ งวดต่อไปนะครับ กับตัวเลขเขาก็ได้นะ เลขก็ออกไปแล้วนะ บ่ออกตัวเน้นนะครับ มาออกตัวที่บ่เน้นปานใดนะ ก็คือตัวนี้ นะ <laughs> นี่แหละ การตัดเลขก็ได้ บางที่มันก็ตัดผิดนะครับ นะตัดผิด เลขกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัว อันนี้ให้มาที่หลังนะ ก็เป็น65กับ63นะมันออก53อันนี้ก็เป็นตัวกลับไป เพราะว่าผมบ่ได้ปักหลักนะแต่ว่ากะ คลิปเดียว นะผมลงจังใดไอ้คลิปสุดท้ายก็ลงจังสั่นล่ะ เพราะว่า แต่ว่าสิหาเด่นหาหยังมาให้ซื่อๆนะอันนี้ ส่งให้ทั้งกลุ่มมั้ง มีส่งสองเที่ยพุ่นเด้ อันนี้เที่ยหนึงแล้วก็อันที่สองนี่ก็อันเดียวกันนั่นแหละเลขอะ ที่นี่ว่าตัดไปตัดมาผมตัดตัวที่มันออก ถิ่มเลยนะตัวแรกนะครับ35ผมเอาแต่36ไป36กับ04นะมันออก05อันนี้บนบวกล่าง ผมให้ในกลุ่มนะส่งในกลุ่ม กับพิษอยู่ดีนั่นแหละนะเพราะว่าตัวที่มันถือผมตัดออกนะครับ เนี่ย ถ้าผู้ติดตามอยู่กับผมลงจากคลิปกับบได้ลงหลายบ่ได้คลิปดอกว่า ลงสี่หาคลิปนี่แหละแต่ละงวดก็ได้ ก็ลงที่แรกแล้วก็ บางที่ก็อาจจะหาเด่นหาหยังมาเสริมให้อีกนะ ครับ วันนี้คือกันนะครับ เดี๋ยวจะมาลงเลขล่างให้เลยนะเป็นสรุปล่างไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมาลงตัวเด่นที่เดียวนะครับ เด่นทางเบิดที่เดียวนะ เป็นเลขล่างนะครับ อันนี้เลขบน <coughs> เลขบน นะครับ จับเลขสามตัวให้บ่เข้านะบ่เข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าแต่ว่าผมสิเน้นไปพวกนี้ ให้พี่น้องไปจับเองที่ว่า 02x 52x 40x 54x นะผมบ่ได้จับเป็น 0550 ผมบ่จับ นะมันก็เลยบ่ถือนะครับ ผมเน้น <coughs> เน้นว่าเป็น นี่แหละให้ไปหาใส่อีกตัวหนึ่งนะ4ชุด เดี๋ยวไอ้งวดนี้ก็สิลง4ชุด เลข4ตัวนี่ให้คือกันนะครับ เนี่ย จะได้ 0252อย่างเนี่ย04เนี่ยมันออก 405 เนาะ เพราะว่าผมบ่ได้เน้น ผมก็บอกอยู่ว่า ต้องไปหาค่า x ใส่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมมาจับเองอีกต่างหากแล้วก็มาจับหลักร้อย แต่ว่าบ่ได้ลงให้พี่น้องเด้ ว่าสิลงให้นะเขียนไว้แล้วนะก็เป็น0 x 0 2 x แล้วก็ x 0 4นะคันแม่นถือก็สิถือตัวแต่ว่าผมก็จับก็404นะ แต่หลักร้อยนี่เข้าอยู่นะครับ แต่ผมบ่ได้ลงให้นะเดี๋ยวจังว่ากันนะเดี๋ยว วันนี้พอเราได้ตัว x ปุ๊บ สิเอาหลักร้อยมาลงให้นะครับหลักร้อยนี่ก็คือ3 4 5 8นะ ถ้าจริงๆก็จะได้504นะมันก็จะเป็นโต๊ดไปนะ สำหรับเลขบนนะครับ มาเบิ่งเลขล่างกันนะครับงวดนี้ ผู้ลางคนก็ได้ผู้ลางคนก็บ่ได้ดอกว่า <laughs> นะ ก็เป็นเพียงแนวทางแล้วก็อยู่กับดวงกับพี่น้องอีก ที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่ดวงนะว่าสิถูกบ่ถูก เด่นล่างนะครับ งวดนี้ เดี๋ยว เขียนรถได้ผม <laughs> แต่บางท่านก็บ่ได้สนใจดอกว่า ก็สิเปิดผ่านๆไปนะแต่ว่าสาระมันก็สิอยู่ช่วงกลางๆช่วงใดแน่ล่ะ นะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะสิอยู่ช่วงกลางนะครับ เด่นนะครับสูตรที่1ก็จะเป็น6 7 8 9นะงวดนี้ สูตรที่2สูตรที่2 3 4 5สูตรที่3 4 5 6สูตรที่4 2 3 4 5นะสูตรที่5สูตรที่6สูตรที่7เดี๋ยวจังว่ากันนะ เห็นบ่เลขมันสิเด่นกันมาแล้ว ติด3 4 5อีกคือเก่านะ3 3 4นี่4 4 4 5 5 5นะติด3 4 5อีกนะครับ ยังติด3 4 5อีก ที่นี่3 4 5จับไปเลยนะครับ นะ14 15 16 17 9 4 9 5 9 6 6 7แล้วก็4 7เป็นเลข9ตัว นะเลขล่างเป็นเลข9ตัวนะครับ เดี๋ยวผู้ลางคนเพิ่นก็สิงง <laughs> ว่าหนึ่งเอามาแต่ไสเพิ่นว่า หนึ่งมันเป็นเลขไหลนะครับ หนึ่งเป็นเลขไหล หนึ่งกับศูนย์เป็นเลขไหลแต่ว่ามันบ่ติดศูนย์กับหนึ่งในนี่ แต่ว่าก็กันเพราะว่ามันเด่นอยู่3 4 5อยู่แล้วนะ3 4 5 6 7เนี่ย3 4 5 6 7ก็เลยเป็น1 4 1 5 1 6 1 7 9 4 9 5 9 6 9 7แล้วก็4 7นะครับเพราะว่า4มันเด่น เน้นไปที่14 94แล้วก็47นะ ที่สีเน้นๆขึ้นมาแน่นะครับ ไอตัวเด่นมันน่ะ เดี๋ยววงกลมไว้อีกก่อน <laughs> วงกลมตัวที่ผิดหรือตัวที่ถูกบุ ผมว่าน่าสิเด่นไป4เดี๋ยวเราก็ต้องเบิ่งดับเบิ่งเด่นอีกหลายๆสูตรนะครับอ๋อ อีกสูตรหนึ่งกะ สูตรที่5ได้3กับ4มั้ง นะ แต่ว่า3นี่ ยังบ่ได้จับเด้ ก็สิจับใส่ใบเดียวกันนี่ละนะครับ บ่เกิน14 15ชุดแล้วก็เดี๋ยวจังตัดกันอีกทีนึงหรือว่าไผสิซื้อเบิดก็ได้นะเดี๋ยวมันสิคืองวดก่อนนะ <laughs> งวดก่อนก็คือแบบนี้นะครับ เนี่ย คลิปแรกอันนี้แต่คลิปแรกพุ่นละที่ผมลงให้ นะแล้วก็ไปตัดผิดเห็นบ่ตัด35นี่ ผู้ลางคนก็ได้ผู้ลางคนก็บ่ได้3553นะ แต่63ไปสั่น63 64 65ไปพุ่นเด้เพิ่น <laughs> เดี๋ยวมันสิผิดพลาดกันนะครับเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวเบิ่งดับเบิ่งเด่นอีกทีนึงก่อน นะ3นี่เฮาสิจับใส่กับ3หยังเดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่ว่าคร่าวๆก็เอานี่ละ14 15 16 17 94 95 96 97ไอ้67นะ6 7 4 7 4นี่เด่นพอสมควรนะ1 2 3 4มันสิกล้าหลุดอยู่บ่ เด่นหลายตัวปานนี้ อ๋อ 6 1 4 6 7 9เอา เรียกว่าบ่มี1เด้อมี1อยู่นี่14นี่ <laughs> นะครับ14 14 14นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่ก็ โดดคว้าไว้หรือไผ ซื้อแอปในแอปเป๋าตังก็ซื้อไว้แน่นี่ บ่ฮู้ว่าไอ้เป๋าตังเพิ่นให้ซื้อแบบใดคือกันผมยังบ่ทันได้ลองซื้อคือกันนะครับ นะเอา14ไว้ก่อน เพราะว่า 0กับ1นี่มันเป็นเลขไหลนะพี่น้อง015นี่มันเป็นเลขไหลผมก็จะว่าของผมทุกคลิปทุกคลิปนั่นแหละ ให้เป็น015เด้อเลขไหลเด้อติดทุกงวดนะครับ เดี๋ยวผมหาใบตรวจก่อน ซอกเฮาบวกบวกเก่งเขาก็ต้องสังเกตเอานะ <laughs> ให้ติด0เดี๋ยว015ไว้ นะครับ เอาตั้งแต่ปีนี้แล้วเนาะอย่าย้อนไปไกลหลายเดี๋ยวมันสิยาวไปนะครับ ต้องติด015นะครับ ปกติก็ผมจะบอกว่าเป็น0กับ5เนาะที่ว่ามันไหลอันนี้ นี่เลข1เนี่ย นะครับ มันไหลเข้ามาอีกเป็นตัวหนึ่งก็คือ015ต้องติดทุกงวดนะครับ เห็นบ่1กับ5 0 5 5อันนี้ก็0กับ5อันนี้ก็0ตัวนี้0ไปล่างอันนี้1บน1ล่าง0ล่างนะ1 5อันนี้0ไปล่างอันนี้1เราสังเกตได้ว่ามันสิมาแต่หลัก10นะ ส่วนมากนะครับ0กับ1เนี่ยถ้าเกิดมาแค่หลัก10นะครับ นะ0อันนี้ไปหน่วยอยู่แต่ว่ากับ0ก็ติดบนคือเก่า5กับหลัก10คือเก่า0 0หลัก10นะครับ3หลัก0หลัก10 1 1 1ก็เป็นหลัก10นะครับ0หลัก10 0หลัก10 1หลัก10 0หลัก10หรือว่านะครับและหรือว่า ถ้าพี่น้อง แบบว่า มีทุน แล้วก็เล่นเลขแบบบ่คิดอีหยังนะครับให้รูด0หน้า กับ1หน้า นะ0หน้ากับ1หน้า อย่างกรณีอย่างงวดนี้นะครับ ถ้า0มา เอากษัตริย์ตั้งแต่02ไปแล้ว ก็คือว่าง่ายๆว่ารูด0หน้ากับ1หน้านะให้รูด0หน้ากับ1หน้า รูดบนรูดล่างนะครับ นะ พี่น้องสิมีโอกาสเกือบทุกงวดนะครับเดี๋ยว ทำอะไรกันอีกเบิ่งอีกเทื่อนึง นะครับ แผนกสายรูดหรอวะ สายรูด <laughs> นะครับ ปีใหม่นี่งวดแรกบ่ถูกเด้ ให้รูด015ที่หลัก10รูด0กับ1หลัก10เนาะ งวดแรกท่านที่ถูก08บน งวด2ผิด งวด3ถูกบนถูกล่างนะครับ งวด4ถูกล่าง งวดนี้ถูกบนถูกล่างเพราะว่าเขารูด0กับ1หลัก10นะครับเนี่ย1 1 1 0งวดนี้มาล่าง1ไปบน0ล่างถูกบนล่าง0ล่าง 0บนไปจังซี่นะ ถ้าเกิดว่าเล่นแบบบ่คิดหยังนะครับ เล่นแบบไม่คิดอะไรก็รูด0กับ1นะครับ เพราะนั้นผมก็เลยมาจับนี่เด้14 15 16 17 <coughs> เพราะมันเด่น4 5 6 7อยู่ไหม นะ เนี่ยมันเด่น4นะครับ4 4 4 4 4ก็เลยเป็น14เด่นสุด ต่อไปก็เป็น15 16แล้วก็17นะ เรื่องของเรื่องผมก็เลยจับ17แล้วเด่นไปที่14นะ ถ้าเกิดว่า1บ่มาก็อาจจะเป็น0นะ อันนี้เอาให้พี่น้องพิจารณาเล่นๆนะครับก็ตามอันนี้ละตามที่ผมได้ ให้ขอสังเกตเบื้องนี้ละ นะครับว่า0กับ1ไหลหลัก10มาไม่บนก็ล่างนะครับแต่ละงวด ทีนี้ เดี๋ยวบางท่านก็บอกว่า จู่ๆก็เอาหยังมาเขียนให้ อันนี้ละมันมีอยู่นะครับสูตรมันก็ได้สูตรเด่นล่างนะงวดว่าหันหลุด สูตรแรกเลย ที่มันหลุดนั่นนะ ใช้บุรปากกาก็ได้เว้าไปนำปากกาก็เสียไปนำ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวก็ยังเสียได้ปากกาก็ได้ วันนี้ออก53นะหลุด มันก็บ่ได้ว่าเข้าทุกงวดนะเพราะว่ามัน ทางเบิดมัน18งวด เดี๋ยวกล้องก็ได้ หันไปทางใด นะสถิติมัน18งวดนะไปหลุดงวดที่ อะไรนี่ งวดที่6มาแล้วก็เข้ายาวมานะครับ แล้วก็มาหลุดงวดนี่ได้8901ผมคิดว่าพี่แล้ว01น่าสิมาอยู่บ่มานะ ต่อไปเป็นงวดที่19 1บวก1เท่ากับ2บวก4เท่ากับ6 7 8 9นะสูตรแรกที่ได้8 9แม่นละ นี่ นะครับ บ่ได้บ่ผมบ่ได้ไอ้มานั่งทื่นๆเอาแต่ว่าสูตรมันมีอยู่แล้วก็จักจะไปย้อนให้หยังแล้วเนาะ นะ6 7 8 9นะครับตัวเลขนี่ให้ตัวเก่านั่นล่ะคันไผสิบ่เบิ่งก็เซาเบิ่งก็เซาเปิดเบิ่งไปเด้อเดี๋ยวผม อธิบายนะครับ ให้พี่น้องที่บ่ฮู้ว่าสูตรมาจังใดซื่อๆนะ เนี่ย ซึ่งมันหลุดนะบางหันผมคิดว่ามันบ่น่าหลุดซ้ำเพราะว่ามันเป็นสูตรเดินยาวนะครับ18 19งวดหลุดแค่2งวดนี่ก็ ผมถือว่าโอเคเพราะนั้นเด่นอยู่6 7 8 9ติด1ตัวนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองนี่ หมื่นบวกหมื่นนะก็หลุดเท่านึงนะครับ สูตรเมื่อกี้ได้ห้างวดเมื่อกี้ได้5 6 7เข้าที่เลข5สิประมาณนี้นะครับ สูตรมันก็ได้ มันออก53นะ ก็เข้าต่อไปโอเค หมื่นบวกหมื่นหมื่นงวดนี้คือเลขอะไร หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่น นะ หน่วยสิบร้อยพัน หมื่นหมื่นงวดนี้ก็คือ2 2บวก2เท่ากับ4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3 3 4 5นะเป็น3 4 5งวดนี้ก็ได้ นั่นละที่ไปที่มาของมัน ผมบ่ได้ไอ มานั่งเขียนเอาซื่อๆนี่เห็นบ่3 4 5สูตรนี้ร้อยบน4 5 6นะครับ เบิ่งก่อนร้อยบนนี่ก็น่าจะหลุดมั้งหรือเขางวดเมื่อกี้ สูตรหลักร้อยบนนี่เขาอยู่ นะพอมันได้4 5 6ไหมได้4 5 6ก็แสดงว่าเขา กลับมาเขานะครับหลักร้อยบนนะ ออก53เนี่ยปากกาก็ได้ ออก53เข้าที่เลข5นะมันกลับมาเข้าอีกนะครับ งวดนี้หลักร้อยบนก็คือตัวเดิมนะครับ มันออก <coughs> 405งวดก็เท่ากับ4 5 6นะนับเอาเลย4 5 6นะครับ ก็คือสูตรนี้ นะเนี่ยก็คือ4 5 6สูตรนี้ แล้ว10ครั้งที่2 10ครั้งที่2นี่ ผมเขียนไว้ได้หน่อยๆนึงเด้ แต่จริงมันเดินยาวนะครับแต่มันก็เป็นเลข4ตัวคือกันนะ10หลัก10ครั้งที่2นี่ใส่มาแต่ใดแต่ไรนะครับถ้าเกิดว่าผู้ติดตามก่อนเพิ่นก็สิฮู้อยู่ ซึ่งหลัก10ครั้งที่2งวดนี้ก็คือ นี่แหละ3 4 5ให้ลดลงหนึ่งก็เป็น2 3 4 5นะสูตรมันสิอยู่ประมาณนี้นะครับ ฟันมันส้นกันหลายปะเนี่ย4 5 4 5นะ เหลืออีกตัวหนึ่งผมยังไม่หาคู่มันใส่ก็คือเลข3นะเลข3ยังไม่ได้หาคู่ใส่ให้ <laughs> เพื่อมันมาเลข3อีกนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาลงเลขล่างให้แล้ว คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาลงเลขบน นะ เลขบนก็ซ้ำสรุปไปเลยล่ะเพราะว่า พวกสูตรพวกหยังเดี๋ยวจังมาลงให้ที่หลังนะ เดี๋ยวเลขบนผมสิมาลงแบบนี้ให้เลยนะครับเป็น x เป็นคู่โต๊ด2ตัวบนไปเลยนะ เสียดายนะมันไป100กับ10นะมันบ่ได้มา10กับหน่วยให้เฮาก็เลยบ่ถูกนะ จับก็แค่ได้แค่404เพราะว่าผมบ่ได้จับ0หา นะ ตัวเด่นมัน นี่ตัวเด่นมัน เด่นบนผมก็สิเขียนจังซี่ให้เลยนะ0 1 2 1 2 3 8 9 0 0กับ5 2กับ4แต่ผม ไอ้พวกอื่นนะมันเด่นหลายตัวนะอันนี้ก็เข้า0 0นี่ผิด0นี่เข้า0สูตรนี้มา0กับ5สูตรนี้มา4สูตรนี้มา5นะมันบ่ได้รุดดอก แต่ว่าผมสิจับเบื้องต้นจะกระจับเอาแค่2สูตรนี้ นะ0กับ5 2กับ4เห็นบ่มันก็สิได้เลขแค่นี้แหละ อันนี้กันไว้สูตรหนึ่งงวดนี้ก็คือการสิเป็นเลขแค่5ชุดนะครับถ้าโชคดีมันมา10หน่วยเฮาก็สิโชคดีไปหรือว่า จังใดจังมาคุยกันอีกทีนึงนะครับเลขบนนะ มันได้แค่เสียว ถ้าเกิดว่ามันมา10หน่วยเฮาก็สิถือมันเป็นเลขแค่5ชุดนะเห็นบ่ได้แค่เสียว โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเลขบนนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ